นิทานราชสีห์กับหนู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่มีสัตว์มากมายอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ในป่าแห่งนี้จะมีสิงโตเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ปกครองเหล่าสัตว์ป่าทั้งหลายให้อยู่ด้วยกันอย่างสงบร่มเย็น วันหนึ่ง สิงโตเจ้าป่า ได้เดินลัดเลาะเข้าไปในป่าใหญ่ เพื่อที่จะตรวจตาดูว่าสัตว์น้อยใหญ่อยู่ในป่าของเขา ว่าอาศัยกันเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อสิงโตเจ้าป่าได้เดินเข้าไปลึกเข้าเรื่อยๆ ทันใดนั้นเองสิงโตก็ได้เห็นต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง จึงคิดที่จะหลับนอนสักงีบ โห อากาศดีจังเลย ข้าง่วงนอนแล้ว ขอหลับสักงีบก่อนดีกว่า แล้วค่อยเดินเลาะป่าต่อแล้วกันขณะที่ราชสีห์กำลังหลับอย่างมีความสุขอยู่นั้น ก็มีเจ้าหนูซุกซนตัวเล็กตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาใกล้ ข้ามตัวราชสีห์ขึ้นไป ราชสีห์ตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที อุ๊ย โอ้ย ข้าตกใจหมดเลย ใครนะ ว่าแล้วราชสีห์ก็ใช้มือตะปบไปที่เจ้าหนูตัวเล็กตัวนั้น มา มา มานี่ เจ้านี่เอง โอ้ย ทำให้ข้าต้องตื่น เจ้าหนูตกใจร้องสุดเสียง โอ้ย โอ้ย ปล่อยข้าเถิด ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ ข้าไม่รู้ว่าท่านนอนอยู่ตรงนี้ ปล่อยข้าไปเถอะ ท่านสิงโตทำไมข้าจะต้องปล่อยเจ้า เจ้าหนู ในเมื่อเจ้าเป็นตัวการก่อกวน พอดีแหละ ข้าจะจับเจ้ากินเดี๋ยวนี้เลย โอ้ย โอ้ย อย่าจับข้าเลย ข้ากลัวแล้ว ข้าตัวเล็กๆนิดเดียว ถ้าท่านกินข้า เดี๋ยวท่านก็กินไม่อิ่มหรอก โอ้ย ยังจะมีหน้ามาขอร้องชีวิตอีก จริงๆนะท่าน เดี๋ยวสักวันข้าจะตอบแทนท่านเอง อย่าทำข้าเลย ราชสีห์หัวเราะ แล้วร้องบอกกับเจ้าหนูว่า อ้าว เดี๋ยวข้าจะปล่อยเจ้าไป ไม่ใช่เพราะเหตุผลที่เจ้าจะช่วยข้าหรอกนะ ข้าปล่อยเจ้า เพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เจ้าทำผิด ไปไป ขอบคุณนะท่านราชสีห์ ขอบคุณท่านมาก ต่อไปข้าจะชดเชยให้ท่านเอง เดี๋ยวข้าจะตอบแทนท่านนะ ขอบใจท่านมากๆ เจ้ารีบหลบไปในป่าเดี๋ยวนี้เลย ข้าไม่อยากเห็นเจ้าแล้ว วันหนึ่ง อากาศแจ่มใส ราชสีห์เดินไปในป่า ทันใดนั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ราชสีห์ได้ติดกับดักนายพราน ราชสีห์พยายามดึงตัวเองให้หลุดออกจากห่วง แต่จนแล้วจนรอด ราชสีห์ก็ไม่สามารถหลุดออกไปได้เลย ทำให้เขาเสียใจยิ่งนัก นอนรอคิดว่านายพรานคงจะมาทำอันตรายเขาเป็นแน่ โอ้ย ข้าต้องตายแน่ๆเลย ใครก็ได้ช่วยข้าที ใครอยู่แถวนี้ ช่วยข้าทีเถอะ ราชสีห์ร้องขอความช่วยเหลือ ทันใดนั้นเจ้าหนูตัวเล็กได้วิ่งผ่านมาพอดี ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากราชสีห์ก็จำได้ทันที ว่าเป็นเสียงร้องของราชสีห์เจ้าป่าที่ปล่อยเขาไปในคราวนั้นเอง ท่านราชสีห์ท่านไม่ต้องตกใจ วันนี้เป็นวันที่ข้าจะตอบแทนบุญคุณของท่านแล้ว ท่านอยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวข้าจะกัดห่วงนี้ออกเอง โอ้ย ช่วยข้าด้วย เจ้าหนู ช่วยข้าที สักพัก บ่วงก็ค่อยๆหลุดออกจากกัน ราชสีห์ดีใจมาก ขอบอกขอบใจเจ้าหนูทันที โอ้ ข้าขอบใจเจ้ามาก เจ้าหนู ข้าขอบใจเจ้าจริงๆ ถ้าไม่ได้เจ้า ข้าก็คงโดนนายพรานฆ่าไปแล้ว ไม่เป็นไร ท่านถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณของท่านแล้วกันนะ ข้าดีใจจริงๆ โอ้ ขอบใจเจ้าหนูขอบใจ หลังจากนั้นราชสีห์กับสัตว์อื่นๆ ก็อาศัยอยู่ด้วยกันในป่าอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูถูกคนที่ต่ำต้อยกว่า